แล้วมีร้านตรงข้ามร้านก็มี
สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมอยู่ที่งานเกษตรแฟร์ งานเกษตรแฟร์ของมหาลัยขอนแก่นนะครับเด้องานเพิ่นเริ่มจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมื้อนี้ผมอยู่ในตึกจตุรมุขนะครับ เป็นสถานที่จำหน่ายผ้าไหมมื้อนี้ผมอยู่ที่ร้านบุญมากแพรวา บุญมากแพรวาบ้านโพน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บุญมากแพรวา บ้านโพนกาฬสินธุ์อาบานที่สี่ผ้าเบิงนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับครับผมครับ
คุณพ่อครับ โอ้บุญมากแพรวาอันนี้คือเจ้าของนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
อ่า วันนี้ผมเห็นสวยๆเลยนำเสนออันนี้ผม
ครับ ก็คือผ้าไหมแพรวาเนี่ยฮะก็คือได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผ้าไหมนะครับ
อืมผ้าไหมแพรวา อืม ราชินีแห่งผ้าไหม
เอ่อผ้าไหมแพรวาเนี่ยจะจะมีมีเป็นผ้านะครับเป็นผ้าตัดชุด
ครับ ผ้าตัดชุด
เป็นผ้าสบาย
ผ้าสบาย
คำว่าแพรคือก็คือเอ่อคำว่าแพรคือผ้านะครับ
ผ้า
วาคือวาเดียวก็คือต้นกำเนิดของแพรวาก็คือ
ผ้าคือวาเดียว อืม ครับครับ
เป็นเป็นผ้าที่ผู้หญิงไว้
อืม
ไว้เบี่ยงครับ
ไว้เบี่ยง
แล้วก็ผู้ชายไว้ใช้มัดเอวในพิธีงานพิธีสำคัญ
มัดเอว พิธีสำคัญ
ครับต้นแบบของผ้าแพรวาก็คือ
อืม
กำเนิดมาจากผ้าสบายเนี่ยแหละครับ
ผ้าสบาย
ผ้าที่กว้างศอกยาววานะครับผม
แพรนี่คือภาษาฐานคือผ้า
แพรคือผ้าวาคือวาเดียว
วาคือวาเดียวสำหรับมัดเอวผู้ชายเสบียงผู้หญิงโอ้ครับที่มาผ้าแพรวานะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ ก็คืออาหารต้นกำเนิดแล้วก็สม
ต้นกำเนิด
สมเด็จพระพันปีหลวงท่านมา
อืม ครับครับ
มาส่งเสริมให้แพรวาเนี่ยเข้าศิลปาชีพ
ครับ
ทำให้เกิดฟืมทำให้ทำฟืมกว้างขึ้นใช้ประโยชน์ได้มากครับ
อืม ครับครับ
อย่างยกตัวอย่างเช่นในหุ่นเนี่ยนะครับเป็นผ้าตัดชุดนะครับ
เออในหุ่น เหมือนผ้าตัดชุดบอกครับ
ครับผ้าตัดชุดเนี่ยก็คือจะตัดได้ชุดหนึ่งครับผม
ได้ชุดหนึ่ง
ครับจะมีพื้นมีลายครับ
มีพื้น
อย่างละครึ่ง
มีมีลาย
ครับอย่างละครึ่งก็คือผ้าจะยาวห้าเมตรก็คือ
มีพื้น โอ้ผ้ายาวห้าเมตร
ความยาวผ้าห้าเมตรเนี่ยก็คือเราสามารถไปตัดชุดได้หนึ่งชุดครับ
ได้หนึ่งชุดแขนยาวก็ได้
ครับ ยกตัวอย่างเช่น
โอ้นี่นี่
คุณแม่บุญลื่นนะครับผม
อ่าคุณแม่บุญลื่นศรีทะเลศ
ครับผมศรีทะเลศครับ
ครับ
ก็คือ
สอสอฮะเนี่ยละ
ครับสสครับผม
ครับ
ครับก็คือตัดได้ทั้งชุดครับผมครับ
ได้ทั้งชุดเลย ที่อยู่หุ่นนี่นะ
ครับที่อยู่หุ่นคือได้ทั้งชุดครับมีห้าเมตรครับพื้นครึ่งลายครึ่งครับ
ห้าเมตรบอก ห้าเมตร พื้นครึ่งลายครึ่งนะครับเอาตัดได้ชุดหนึ่ง
ครับ
อันนี้เขาเรียกลายอะไรพ่อ
เอ่อเอ่อผ้าชิ้นนี้ชิ้นงานนี้จะเขาเอ่อถ้าเป็นดอกลายเขาเรียกดอกหกสิบห้าไม้ลายนะครับ
ดอกหกสิบห้าไม้ลาย
ครับผมครับลายก็คือจะประกอบด้วยลายหลัก
อืม
หลักกับลายรองครับ
ลายหลักกับลายรอง
ดอกอ้อม
ดอกอ้อม
แล้วก็ช่อปลายเชิงที่เห็นเป็นต้นช่อสน้นะครับ
โอ เป็นต้นช่อ เป็นช่อๆนะครับเนาะ
ครับครับครับผมครับ
โอ
ก็คือดอกลายก็คือ
้
เดี๋ยวเรามาดูตรงดอกลายนะครับ
อืมครับ
ดอกลายเนี่ยก็มีชื่อเรียกของดอกลายครับ
อืม
เอ่อเอาดอกตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับครับ
ดอกตัวนี้ก็คือใบบุญก้านกองครับ
ใบบุญก้านปอง
ครับ ใบบุญก้านกองครับ
โอ้ใบบุญก้านกอง
ครับผม
กอไก่
แล้วก็อุ้มด้วยขีดเบ็ดครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆเบ็ด
โอ้ขีดเบ็ด โอ้เนี่ยแหละครับขีดเบ็ด
ครับ อุ้มด้วยดอกหางปลาวาดอกดาวครับ
อืม
อันนี้คือดอกหางปลาวาคล้ายๆหางปลาสังเกตไหมครับ
ครับครับ
คล้ายๆหางปลาครับผมครับ
เออเออ
ครับ แล้วก็ดอกรองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นหน้าหัวซองครับ เห็นไหมฮะ
อืม
มีมีลิ้นมีตาครับ
ครับครับ
หน้าหัวซองครับผม
อืม
เนี่ยครับ แล้วอุ้มบันไดสวรรค์ครับ
อุ้มบันไดสวรรค์
อ่า อุ้ม ดอกดาวน้อยครับ ดอกดาวน้อยนะครับ สีโอรสเนี่ย
ครับ
แล้วก็อุ้ม กาบแบดครับผม ครับ แล้วก็ตัวดอกอ้อมนี่จะเป็นดอกดอกส้มปล่อย
ดอกส้มปล่อย
ครับ แล้วก็แล้วก็กั้นด้วยขออ่า ดอกงูลอย
ดอกงูลอยนี่นะ
อ่า ที่เห็นจากนี้เรียกดอกงูลอยครับ
ดอกงูลอย
ครับ แล้วก็ช่อปลายเชิงเนี่ยสวยงามผืนนี้เป็นสีกรมมาท่านะครับ
ช่อปลายเชิง สีกรมท่า
ช่อปลายเชิงเป็นช่อสนใหญ่ครับ
โอ้ช่อสนใหญ่
ครับเขาเรียกช่อสนเห็นไหมเหมือนต้นสน
สวยเนาะนี่สวยสวยสวย
ครับผม
ช่อสนใหญ่
ครับ ก็จะผ้าชิ้นนี้ก็จะมีพื้นมีลายนะครับ
มีพื้นมีลาย
ครับผมครับ
ตัดได้หนึ่งชุด
จัดได้หนึ่งชุดครับ แล้วก็จะมีที่เป็นแพรวาก็จะมีเป็นผ้าสิ้นครับ อย่างในหุ่นเนี่ยครับ ในหุ่นเนี่ยผ้าสิ้นครับ
โอ้นี่นี่ ผ้าสิ้น
เอาไปนุ่งได้
ผ้าถุง
อ่าผ้าถุง
ผ้าถุงกับผ้าสิ้นอันเดียวกันนะครับเนาะ
ครับอันเดียวกันครับสามารถเอาไปนุ่งหน้านางแบบที่ผมนุ่งได้แล้วก็ผ้าชิ้นนี้ก็จะมี
อันเดียว โอ้นุ่งได้เนาะ
กับผ้าตัดชุดจะต่างกันที่จะใช้ไหมบ้านทอครับ แล้วครับแล้วก็จก
ไหมบ้านทอ
จกควบไหมสี่เส้นครับ
อื
ครับ
มครับครับ
เราแยกปอยไหมได้เป็นสี่เส้นเห็นไหมครับเนี่ยฮะ
โอ้เป็นสีเส้นนี่นี่ชัดเจนเลยเนาะ
เนี่ยครับ ครับ
โอ้นะครับอ่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นสิ้นเอาไปนุ่งได้ไปตัดได้ครับ
กี่บาทพ่อนี่
ชิ้นนี้อ่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ราคาซอฟลงมาหน่อย ชิ้นที่ตัดชุดเนี่ยสองหมื่นห้าครับ
โอ้
ชิ้นนี้สองหมื่นสอง
อันนี้สองหมื่นสองได้ผ้าถุง
ครับ อ่า ได้ผ้าถุงถุงหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าเวลาจกจกขีดเขาจะจกขีดหลายสีมากครับ
ถุงหนึ่ง โอ้หลายสีโอ้เนี่ยเนาะละเอียดเนาะนี่นี่นี่
แล้วก็ละเอียดมาก ละเอียดมากครับผม
โอ้ยสวยนะฮะ
ครับ
สมราคา
แล้วก็ถ้าใครมา
ตัวนี้เท่าไหร่นะพ่อเดี๋ยวตัวนี้เท่าไหร่นะ
ชิ้นไหนครับ
ชิ้นนี้ครับชิ้นที่ที่ที่
สองสองหมื่นห้าครับชิ้นนี้
โอ้สองหมื่นห้าเนาะ
ครับครับผม ครับ
อันนี้เนี่ยพ่อนี่
เอ่อชิ้นนี้ชิ้นนี้เป็นผ้าสิบเอ็ดลายครับผม
ที่ผม แดงแดง หมายเลขสามนี่หมายความว่า
หมายเลขสามคือรางวัลที่สามของกรมหม่อนไหม
โอ้รางวัลที่สาม กรมหม่อนไหมเนาะ
ครับผมครับ
โอ้แสดงว่าผืนนี้ได้รางวัลที่สามเนี่ยเนาะ
ครับผม
จากกรมหม่อนไหม
เป็น เป็นสบายคลุมไหล่สิบเอ็ดลายครับ
โอ้สบายคุ้มหลายสิบเอ็ดลาย
ครับเอ่อแต่ละล็อกจะไม่ซ้ำกันนะครับท่านครับ
โอ้ไม่ธรรม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แต่ละล็อกไม่ซ้ำกันครับ
โอ้แต่ละล็อกจะไม่เหมือนกันเลย
ลายไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำกัน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้า
สี่ ห้า
แล้วก็ดอกท้องจะเป็นดอกใหญ่
เออเออเออ
อลังการครับ แล้วก็กั้นด้วยหน้าเกี้ยว
เออ
แล้วก็โหอ่าเจ็ดนะครับ
เออ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับ
ไม่ธรรมดา
ครับผืนนี้จะเป็น จะพิเศษตรงที่ได้รางวัลที่สามของกรมหม่อนไหม
รางวัลที่สาม
เป็นนกยุงทองพระราชทาน
พ่อ โอ้นกยูงทองพระราชทาน
นกยุงสีทองหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่าไหมเนี่ย
โอ้ไหม
เป็นไหมที่สาวจากมือไม่ใช้เครื่องจักร
อืมเป็นไหมที่ทอเอง
อ่าเป็นสาวต้มและทอสาวจากมือ
ต้มต้มแล้วมาใช้
สาวจากมือจากอ่าฮะครับ
สาวจากมือ แล้วไปต่ำเอง
ใช่ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีที่ย้อมต้องเป็นสีธรรมชาติด้วย
สีธรรมชาติ
ในนี้ก็คือย้อมคลั่งย้อมพวกเห็ดย้อมพวก
โอ้คลั่งคลั่ง อีสานผมเรียกขี้ซี
อัญชัน ครับผมใช่ครับ
<laughs> คลั่งคลั่งคลั่ง
ครับผม เป็นย้อมสีธรรมชาติด้วยครับ
คลั่ง คลั่งก็ได้จากธรรมชาติ
ครับไม่ ครับ
ต้นสำสาต้นอย่างคลั่งนะครับเอาไปยาคู่ยาอย่างนี้เนาะ
ครับผมครับ ครับ ครับผม
ไม่ตกสีนะพ่อเนาะ
เอ่อไม่ตกสีครับ
อันนี้โอ้ยผมถามในไล่ไล่
ชิ้นนี้ชิ้นนี้
เท่าไหร่ครับ
ราคา ไม่ถึงแสนครับ
ไม่ถึงแสน
เก้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าหมื่นเก้าพันบาทไม่ถึงแสนเนาะพ่อเนาะ
ครับ แสนมีทอนครับ
แสนนี่มีทอน
แสนมีทอนครับผม
โอ้นะ
ครับ
พ่อผมถามหน่อยครับอันนี้ทำอยู่กี่เดือนครับเนี่ย
ครับ ประมาณประมาณประมาณร่วมเกือบเจ็ดเดือนครับ
เกือบเจ็ดเดือนเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าลายจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยอยู่เจ็ดเดือน
ครับ ครับผม
โดยทอมือ
ทอมือครับใช้วิธีใช้วิธีการจกครับ
ทอมืออย่างเดียว นี่คือตานี่คือตาทอมือ
อ่า นกยุงอ่านกยุงทองก็คือ
ทอมือ นกยุงทอง
นกยุงทองพระราชทานครับ
พระราชทาน
ครับผม
ทอด้วยมือเท่านั้น
ครับทอมือครับแล้วก็เป็นไหมไหมที่สาวจากมือ
โอ้นะครับเอา อืม
แล้วก็เป็นสีธรรมชาติด้วยครับ
พอถึงแสนนะครับแต่ละวันที่สามนี่เด้อ
ครับ ครับผมครับ
ตัดหยังได้แน่พ่อบัดนี้ตัวนี้เนี่ย
เอ่อเอาไว้เก็บสะสมครับ
โอ้ไว้เก็บไว้เก็บสะสม
ถ้าตัดเสื้อได้ตัวเดียวเสื้อผู้หญิงตัดได้ตัวเดียวครับ
อืมได้ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่ามันทำยาก
ครับเอาไว้เก็บสะสมเอาไว้อ่าเป็นงานเหมือนงานเก็บสะสมงานศิลปะอะครับผมครับ
เอาไว้สะสม อืม ศิลปะเพราะว่าโอ้ลายมัน
ครับ แล้วก็
ไม่ใช่ลายเดียว
เวลาเวลาเราจะถ่ายรูปถ่ายรูปก็เอามาคุมเวลาจะถ่ายงานอีเวนต์มีงาน
อื มโอ้สวยนะครับเด้อ
ครับ
โอ้ได้รางวัลที่สามจาก
กรมหม่อนไหม
กรมหม่อนไหม
ครับ
อ้าว
ของประเทศครับ
ของประเทศตัวไหนพ่อมัน
วันนี้ผมจะมี
ตัวไหนครับเสนออีก
ผมผมจะมีตัวผ้าตัดชุดลายร่วงนะฮะวันนี้
ตัวนี้
เนี่ยฮะลดราคาเหลือสามพันเก้าร้อยบาทครับ
โอ้นี่เนาะ เหลือสามพันเก้าร้อยบาทตัดได้ชุดบ่พ่อ
ครับผม ครับ
ตัดได้
ได้หนึ่งชุดชัยศิรดาครับ
โอ้หนึ่งชุดแบบนี้เนาะ
ครับทั้งชุดเลยไม่ไม่รวมสบายนะครับ
โอ้ยทั้งชุด ไม่รวมสบาย
ที่เห็นอยู่เป็นชุดทั้งชุด
เป็นชุดแต่ไม่รวมสบายเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
หญิงชาย
ชายได้เสื้อได้เสื้อแขนสั้นสองตัวครับ
โอ้ชายได้เสื้อแขนสั้นสองตัว
อ่าได้สองตัวแต่วันนี้วันนี้เสื้อแขนสั้นผมก็มาลดราคาฮะจากสามพันหก
ขนาด ตัดเรียบร้อย
เหลือสอง อ่าเหลือเหลือไม่ถึงไม่ถึงสามพันแล้วทีนี้
ที่ที่งานไหมนี่
ผมลดเหลือสองพันเก้าครับ
ที่งานไหมนี่นะ
ครับสองพันเก้า
ถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี่เนาะ
ครับ
สองพันเก้า
งานเกษตรการเกษตรอีสาน
โอ้งานเกษตร
งานเกษตรอีสาน
เกษตรแฟร์เกษตรอีสาน
ครับผมเกษตรอีสาน
ถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์
ครับผม
เอาพี่น้องมาลดราคาเหลือสองพันเก้าจากสามพัน
ครับผม ครับ ครับ
จากสามพันเท่าไหร่นะพ่อนี่
ครับ สามพันหกลดเหลือสองพันเก้า
สามพันหกเหลือสองพันเก้าโอ้ลดพิเศษได้เสือผู้ชายเด้อ
ครับผม มาลองดูได้นะครับผม
มาลองได้มีทุกไซส์
ลองได้มีทุกไซส์ครับ
ทุก เอ็กซ์ แอล ทุก X ดับเบิล
มี
X มีโอ้ยสวยๆแล้วนี่นะเอา
มีครับผมครับ ครับผม
สองหมื่นเก้าโอ้สองพันเก้าโอ้ย
ครับ สองพันเก้าครับครับ
สองพันเก้า สองพันเก้าเด้อจากสามพันหก
ครับผม
อืมเอาเอาพ่อเอาด้านนี้อีกเลย
ครับผม ก็ฝากฝากให้มาชมดูนะครับมาชมมาเลือกซื้อดูครับ
เออมาชม นี่เนาะนี่เนาะโอ้สวยๆเลยอันนี้ก็ไหมแพรแพรวาเนาะ
ผมครับ พันเก้า ไหมทั้งหมดฮะ ครับเป็นไหมยกไหม
ไหมยกไหมไหมยกไหม
ยกลายแพรวายกด้วยเส้นไหม
อืม
ไหมแพรวานี่ได้ชื่อว่าราชินีแห่งผ้าไหมครับครับ
คำม่วงเมืองหลวงของผ้าไหม
ใช่ครับผมครับ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวพ่อนี่ที่เห็น
เอ่อถ้าเป็นผ้าผ้าเกาะผ้าเกาะนี่ก็ถ้าหน้าธรรมดาก็อยู่ที่เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
หน้ากว้างก็อยู่หมื่นเอ็ด
หมื่นเอ็ดหน้ากว้าง
อ่าหน้ากว้างหน้ากว้างกับหน้าธรรมดาก็ต่างกันสิบเซนหน้าผ้าจะต่างกันสิบเซน
ตัดได้
ชุดหนึ่งเหมือนกันครับผม
ชุดหนึ่ง
ครับผมครับ
ชุดหนึ่ง
ครับผม
ต่างกันที่หน้าแค่สิบเซน
ครับ ครับ ครับ
โอ้นะครับ
ฝากฝากพี่น้องนะครับชาวชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ขอนแก่น ใกล้เคียง
ครับผมฝากให้มามาชมมาเลือกซื้อผ้าไหมสวยๆในอาคารจตุรมุขนะครับผม
จตุรมุขเนาะ
ครับผม
งานเกษตรแฟร์
ครับ ครับงานเกษตรแฟร์ครับผม
เอาวันนี้ถ้าเสนออันไหนไหมเพราะมีมีเสนอ
ครับ ก็ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมครับ
มีเสนออะไรไหม ไอไอเสื้อตัวนี้เนี่ยพ่อนี่
เสื้อแขนยาวนี่ก็อยู่ที่ห้าพันครับ
ลดราคาไหมครับ
ห้าพัน
ห้าพันถ้วนเนาะ
อ่าลดเหลือสี่พันเก้า
โอ้สี่พันเก้านี่นะโอ้ยสวยๆแขนยาวเนาะโอ้ยบ่ต้องไปตัดยากนี่ตัดแล้วมาสวมมาเลยเนาะ
ครับผมครับ
มาสวมมาไปเลย
ออกแบบ
งานเกษตรแฟร์นี่แหละออกแบบสวยแหละสวยเรียบร้อยเลย
ครับ
นี่นะครับข้างล่างนี่ก็สองพันเก้า
ครับก็สองพันเก้าครับสองพันเก้าด้านหน้า
ข้างบนห้าพัน
ด้านหน้าก็สองพันเก้าข้างบนห้าพันครับ
อันนี้อันนี้ห้าพัน
ครับ
โอ้นะครับเอา
ครับมาเลือกมาซื้อดูได้เลยนะครับ
มาเลือกมาซื้อเลยเด้อ
ครับ
เอาบุญมากบุญมากแพรวา
บุญมากแพรวาครับราชินีแห่งไหมครับ
อ่า ราชินีแห่งไหมบุญมากแพรวาราชินีแห่งไหมบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผมครับ ครับผม
บ้านโพนเนี่ยอำเภอคำม่วงนะครับเด้อเอา
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับผมครับฝากด้วยนะครับ
เอามื้อนี้ เอาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อที่อธิบายโอ้ได้ความรู้มากเลยนะครับเรื่องผ้าไหม
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับยินดีครับผม
อืมจากบุญมากอ้าวมื้อนี้ได้มาเยี่ยมกับ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
เดี๋ยวพ่อฝากเบอร์โทรผมหน่อย
ครับผมก็ถ้าจะติดต่อ
อ่า อืม
เรื่องผ้าไหมก็ติดติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม
อืม ครับ ศูนย์แปดสาม
เจ็ดแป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 ดสองห้าครับ
เจ็ดแปด ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามเจ็ดแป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 ดสองห้าครับผม
โอ้เจ็ดแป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 ดสองห้า
ครับผมครับครับยินดีให้บริการนะครับผมครับผม
อืมบุญมากแพรวา โอ้เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับ ครับผม
ส่งให้ถึงบ้านนะพ่อเนาะ
ครับได้ได้ทุกรูปแบบครับผมส่งได้ครับ
ได้เลยได้ทุกรูปแบบเลยขอให้ต้องการโทรมา
ครับ ใช่ครับครับผมครับยินดีให้บริการ
ได้ทุกรูปแบบ ส่ง ในประเทศต่างประเทศได้หมด
ได้หมดครับผมครับ
ได้หมดนะครับเอาบุญมากแพรวา
ครับ ครับผมครับ
อ่าบ้านพลเบอร์ขม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายนะพ่อเด้อ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมแวะมาชมมาช็อปได้นะครับในงานเกษตรอีสานครับผมครับ
ขอบคุณครับมื้อนี้เด้อโอ้ โอ้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอถ่ายช็อตนาทีเดียวเด้อไม่ไม่ได้พูดอะไรถ่ายแล้วผมใส่ดนตรีไป
ครับ ครับผมได้เดี๋ยวนี้ลงอ่ะ